สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้คือไฟเพดานหรือว่าโคมไฟเพดานโซล่าเซลล์รุ่น 670 วัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขานะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟเพดานรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น 670 วัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถปรับสีได้ 3 สีนะครับ ประกอบไปด้วย สีขาว สี warm และสี warm white นะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้สว่างยาวนานถึงเช้าเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลัง 6 โวลต์ 8 วัตต์นะครับ สายไฟยาว 5 เมตรนะครับ มีรีโมทควบคุมการทำงานแถมให้ด้วยนะครับ ฐานรีโมทนะครับ น็อตและพุก ยึดขาแผงโซลาร์เซลล์และยึดตัวโคมไฟนะครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ระบบเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ สว่างถึงเช้านะครับ วิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ก็จะมีปุ่ม on off นะครับ ใช้เปิดปิดการทำงานนะครับ มีปุ่มเพิ่มลดความสว่างนะครับ ปุ่ม W ก็คือ ปรับแสงขาวนะครับ ปุ่ม WY ปรับแสง warm white นะครับ ปุ่ม Y เป็นปรับแสง warm นะครับ ปุ่ม auto ตั้งให้โคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ปุ่มตั้งเวลา 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง เพื่อให้โคมไฟทำงาน หลังจากนั้นก็จะดับนะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และตัวโคมไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด on ที่รีโมทนะครับ เราสามารถปรับสีได้ตามต้องการนะครับ ทุกสีนะครับ โคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เป็นแสงสีขาวนะครับ เสียบแจ็คให้ถูกต้องนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ให้ดูลูกศรตรงกันนะครับ กลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์เขาโดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดไฟก็จะชาร์จพลังงาน มีไฟแสดงสถานะสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นไฟสีแดงแสดงสถานะการชาร์จนะครับ กลางคืนถ้าฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืด หลอดไฟติดอัตโนมัติตามสีที่เราตั้งไว้นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งแสงสีขาวไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งแสงสี warm นะครับ กลางวันแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์หลอดดับและชาร์จพลังงานนะครับ แผงโซลาร์เซลล์มืดหรือว่าฟ้ามืด หลอดไฟติดแสง warm นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งแสงสี warm ไว้นะครับ ตอนนี้เป็นแสง warm white นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ